ญี่ปุ่นออกมาตรการฉุกเฉินรับมือภาษีทรัมป์ รัฐบาลญี่ปุ่นประกาศมาตรการฉุกเฉินทางเศรษฐกิจวันนี้ รับมือกับผลกระทบจากการขึ้นภาษีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก่อนการเจรจาการค้าทวิภาคีรอบที่สอง ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า สำนักข่าวเกียวโดรายงานว่า มาตรการบรรเทาผลกระทบชุดนี้ประกอบด้วย ห้า ด้านหลัก ซึ่งรวมถึงการสนับสนุนด้านการเงินสำหรับภาคธุรกิจ และมาตรการกระตุ้นการบริโภค เพื่อบรรเทาผลกระทบต่อภาคการส่งออกของญี่ปุ่น และอาจสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจในวงกว้าง นายกรัฐมนตรีชิเงรุ อิชิบะ ให้คำมั่นว่าตั้งแต่เดือนหน้าจะลดราคาน้ำมันเบนซินและดีเซลลง สิบ เยนต่อลิตร พร้อมจัดสรรเงินอุดหนุนค่าพลังงานและขยายวงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก ทั้งนี้หากผลการเจรจารอบสองไม่เป็นที่น่าพอใจ ญี่ปุ่นอาจออกมาตรการเพิ่มเติมเพื่อรักษาเสถียรภาพภาคการผลิต และรักษาระดับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในประเทศ